ผมพูดถูกไหมวางรั้วให้ต่างคนต่างอยู่อันนี้ผมพูดถูกไหม ถูกเปล่า ถูกไหมครับ อ้าวแล้วจะเดือดร้อนอะไรอ่ะก็ต่างคนต่างอยู่ไปสิรั้ว นะ รั้ว ก็นี่ไงตังก็ไม่ต้องเสีย คนไทย FC กันจอมพลังนะสนับสนุนช่วยกันจัดหารั้วมาให้อ่ะวางรั้ว ก็จะได้ต่างคนต่างอยู่ นะขอบคุณจ้านะต่างคนต่างอยู่ดีเสียอีกคุณไม่ต้อง มาเสียเงินแล้วที่สำคัญคือคุณ จะได้ไม่ต้องเห็นเราเราไม่ต้องเห็นคุณไม่ต้องมายุ่งกัน
ไอสัตว์นรก พวกกูไม่มีใครอยากไปยุ่งอะไรกับมึง นะมึงจะทำอะไรมึงจะปิดด่านหรือมึงจะเปิดด่านหรือมึงจะทำรั้วหรือมึงจะทำเหี้ยอะไรของมึง มึงก็ทำไปแต่มึงทำในที่ของมึง มึงไม่ใช่มาทำในที่ของกู แต่ทุกวันนี้มึงมาปล้นดินแดนของประเทศกู นะ มึงเป็นโจร มึงมาปล้นบ้านเรือนประชาชนบ้านกู มึงมาสร้างความเจ็บปวด รวดร้าวให้ประชาชนบ้านกู ไม่มีใครอยากไปยุ่งอะไรกับมึงครับ นะ เวรกรรมมีจริงอ่ะขอให้พวกมึงขอให้ครอบครัวของมึง ได้รับเวรกรรมทั้งหมดที่มึงทำกับประชาชนบ้านกู นะขอให้มึงชิบหายกันทั้งครอบครัว ขอให้มึงอย่าตุยดีแม่งไอสัตว์ มึงพูดเอาเท่เอาล่ออย่างเดียวเลยนะ ประเทศกูมันเล็กกว่าประเทศมึง กำลังของกูคงไปสู้อะไรกับมึงไม่ได้หรอก นะ ประเทศกู17 ล้านคนประเทศมึง60 กว่าล้านคน มึงมีกำลังมากกว่า มึงมาปล้นเอา ดินแดนของประเทศกูไป ไม่ไอ้สัตว์ ขอให้ครอบครัวลูกเมียของมึงเนี่ย จะมีอันเป็นไป สาธุ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่ๆครับ กับคลิปวิดีโอนะครับ ที่คุณบอยเขมรเนี่ย ออกมาพูดนะครับพี่ๆครับ คือ ที่ประเทศไทยเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางตามชายแดนนะครับ ที่คุณกันจอมพลังทำเนี่ย กับ FC ของเขานะครับ กับพี่น้องชาวไทยนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพี่ๆครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางนะครับ ตามแนวชายแดนนะครับ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรเนี่ย <coughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ๆครับ เขมรไม่พอใจนะครับ พี่ๆครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มานะครับพี่ๆครับ สบายดีสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆครับ กดติดตามและคอมเมนต์กันเข้ามานะครับพี่ๆครับเป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๋อบ่าวลาวใต้นะครับพี่ๆครับ เข้าเรื่องราวเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับ โอเค คุณกันจอมพลังนะครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ไปบางนะครับ ตามชายแดน ของประเทศไทย แต่ เขมรมันไม่พอใจนะครับพี่ๆครับ จุดประสงค์ของคุณกันจอมพลังเนี่ยและคนไทย นะครับ ก็คือ เอาตู้ไปบางนะครับ ทำเป็นกำแพงนะครับ คืออยากอยู่ใครอยู่มันนะครับ ฝั่งไทยก็อยากอยู่ ในที่ของประเทศไทย นะครับ ฝั่งเขมรก็อยู่ฝั่งเขมรไป ก็ไม่ต้องมาเจอหน้ากันนะครับโอ้ อันนี้ผมคิดว่าเป็นทางออก ที่ดีนะครับถ้าทำแบบนี้นะครับ แต่เขมรนะไม่พอใจนะครับพี่ๆครับ หาว่าคนไทยนะ ไปเอาดินแดนของเขานะครับ ไปทำให้ประชาชนของเขาเดือดร้อนนะครับ บอยเขมรออกมาพูดนะครับ ทำให้บ้านเมืองเขาไม่สงบสุข นะครับ เป็นเพราะประเทศไทย เขาบอกว่าคนเขมร จะเอาอะไรมาสู้คนไทยนะครับ คนเขมรแค่10 กว่าล้านเอง คนไทย60 กว่า70 ล้านคนนะครับ กำลังเยอะกว่านะครับ ก็เลยไปรังแกเขมรโอ้โห รังแกอีกแล้ว มาบทนี้อีกแล้วบอยเขมร มาทำนองนี้อีกแล้ว นะครับ เขาน่ะอยากอยู่ใครอยู่มันนะครับ เขาแก้ปัญหาด้วยการเอาตู้เนี่ย ไปวางเลย อันนี้ฝั่งไทยนะ ฝั่งโน้นฝั่งเขมรนะโอเคเราบางกั้นนะครับ ตู้ ลวดหนามนะครับ แบ่ง เขตใครเขตมัน ไม่ต้องมา เห็นหน้ากันนะครับ โอ้โห พี่ๆครับคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ กับเรื่องนี้ นะครับพี่ๆครับ เรื่องแรงงานนะครับ ก็บอกว่าคนไทยนี่รังแกนะครับคนไทยนี่เอาเปรียบ เฮ้ย พี่ๆครับ ผมไม่รู้จะอธิบายและบรรยายยังไงนะครับ คือ คุณบอยเขมรเนี่ยเขาน่าจะไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เข้าใจคนที่มันลำบากจริงๆ ผมไม่ได้โทษคนเขมรทุกคนนะครับ ไม่ได้ว่าคนเขมรทุกคนนะครับ เป็นเฉพาะบางคนนะครับพี่ๆครับ ที่คิดไม่ดีกับประเทศไทยนะครับ คนที่เขามาทำงานหาเงินในประเทศไทยก็เยอะนะครับ คนเขมร คนดีๆก็มีเยอะ ผมก็เห็นนะครับ ผมก็รู้จักกันนะครับ ก็มีนะครับ คนดีนะครับ แต่คนไม่ดีนี่สิ คอยสาปแช่งเลย อย่างนี้คุณบอยเขมรนี่ออกมาสาปแช่งเลย ออกมาแช่งประเทศไทยเลยเนี่ย คำพูดเนี่ย ถ้าเป็นอะไรไปก็แบบ โอ้ พี่ๆครับ ผมไม่อยากพูดนะครับ คือ <coughs> พฤติกรรมแบบนี้เป็นการแบบ หาว่าอย่างโน้น หาว่าอย่างนี้นะครับ พี่ๆครับ คนไทยเขาไม่อยากจะไปสนใจมากนักหรอก ถ้าคุณแบบอยู่ของคุณนะครับ ถ้าคุณอยู่ดีๆ ใครเขาจะไปทำนะครับ อันนี้คุณมาทำเขาก่อนหรือเปล่านะครับ คิดดีๆนะคุณบอย คุณนะพูดได้นะครับ แต่คุณนะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงนะครับ คุณพูดได้นะครับ โอเคครับพี่ๆครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เมื่อคุณบอยเขมรออกมาพูดถึงประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยเอาเปรียบ ประเทศไทยรังแกนะครับพี่ๆครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ